อันนี้1เมล็ดนะครับเพาะ เกิดขึ้นมา3ต้น ตัวนี้ได้2โตกว่านี้ค่อยแยกดูว่าเขาไม่ขึ้นอีกก็เริ่มแยกเลย จะติดผลอยู่ตลอดเลยนะครับผม จะติดผลอยู่ตลอดเลย ไล่เป็นรุ่นเป็นรุ่นมาแล้วครับพอกิ่งไหนแยกออกมาจากกิ่งหลักก็จะติดดอก ครับผมอันนี้มันจะติดเป็นพวงนะครับแต่ว่าผมเด็ดออก ผมจะทำให้มันสุกเร็ว ครับผมแล้วก็ไปเพาะเมล็ด ลูกจากสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองผมก็เอาไปเพาะแล้วนะครับท่านี้ผมเอาราคาแก่แล้วครับผม สองต้นนี้ส่งลูกค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวสายๆมันจะไปส่งให้รอไปรษณีย์เปิดก่อน